ขอบคุณมาก สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ พรุ่งนี้วันบุญใหญ่นะคะ เนาะครูก็รู้ว่าดึกแล้วนะคะ ปกติครูก็เข้านอนแล้วนะคะ แต่วันนี้ขออีกสักนิดนึงนะนะคะ อยากจะช่วยทุกคนนะคะ ให้มีชีวิตที่ดีขึ้นเผื่อวันพรุ่งนี้ครูสิตาไม่มีชีวิตอยู่แล้วนะคะ ก็อยากจะทำให้ให้มันเต็มที่ไปเลยนะคะ เพราะว่าครูรู้สึกครูเดินทางมาแล้วครูก็ <laughs> นอนมาตลอดทางเลยนะคะ ไม่อยากเสียช่วงเวลาดีๆนะคะ แล้วก็พรุ่งนี้วันบุญใหญ่ด้วยเนาะอาสาฬหบูชานะคะ แล้วก็ใช่ไหมอาสาเนาะ นะคะ ก็อยากจะ มารวมพลังพวกเราทุกคนนะคะ ร่วมนั่งสมาธิไปด้วยกันกับครูด้วยนะคะ แล้วก็วันนี้มาส่งพลังให้ทุกคนได้มีจักรวาลในการช่วยเราทำงานให้แล้วกันนะตอนแรกจะมาอีกอันนึงนะ แต่ก็ มาหัวเรื่องนี้แล้วกัน สวัสดีทุกคนที่ยังไม่นอนนะคะ เดี๋ยวใครอาบน้ำแล้วพี่บอกครูหน่อยสิใครอยู่ต่างประเทศรายงานตัวด้วยนะคะ สัญญาว่าไม่ไม่เกินไม่ไม่เกินไม่ถึงห้าทุ่มนะคะ จบนะคะ ด้วยคำว่าขอบคุณ ใครอยากให้จักรวาลทำงานให้สิ่งหนึ่งที่เราจะต้องมีคือการสำนึกรู้คุณค่ะ เรามาลองรวบรวมซิว่าวันนี้เรามีเรื่องราวดีๆอะไรเกิดขึ้นกับเราบ้าง เอาเฉพาะเรื่องราวดีๆนะคะ พิมพ์บอกครูหน่อยค่ะ เพื่อกระตุ้นนะคะ ให้จักรวาลนะคะ รู้สึกว่าเราซาบซึ้งใจในสิ่งที่เขาส่งเรื่องราวดีๆมาให้เราค่ะ อ่ะพิมพ์บอกครูหน่อยค่ะ
ความมุ่งมั่น
ที่มันแรงกล้า
ความศรัทธา
จักรวาลทำงานอะไรให้เราบ้างแล้วนะคะ วันนี้สำหรับครูสิตานะคะ วันนี้ครูโชคดีตั้งแต่ลืมตาเลยค่ะ ที่ครูยังมีลมหายใจอยู่นะคะ ได้มาเจอ ตัวเรานะคะ ได้มาเจอคนที่รักที่อยู่ข้างๆเรานะคะ สามีของครูนะคะ ได้มาเจอนะคะ ลูกศิษย์ที่น่ารัก ได้มาเห็นเปิดโลกกว้างนะคะ ได้มีครอบครัวที่น่ารักนะคะ อยู่รายล้อมตัวครูนะคะ ได้ รู้สึกถึง พลังแห่งความสุขที่อบกอดเรานะคะ รู้สึกถึงพลังธรรมชาติที่ สนับสนุนเรานะคะ รู้สึกดีใจที่ เราได้สร้างคุณงามความดีไว้มากมายให้กับโลกใบนี้ค่ะ รู้สึก รู้สึกว่าพลังงานด้านดีมัน ขยายขึ้นนะคะ รู้สึกว่ามีสติที่จะจับอารมณ์ตัวเองได้ทันนะคะ แม้เรื่องราวลบๆเข้ามาทำให้เราหงุดหงิดหัวเสียค่ะ หรือเรื่องที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่ถูกใจค่ะ แต่เราสามารถดับอารมณ์แล้วก็แก้ไขสถานการณ์ได้ดีนะคะ แล้วก็ รู้สึกว่ามีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะคะตลอดเวลาเลยไม่ว่าเรื่องราวอะไรก็ตามรู้สึกว่ามันจะมีสิ่งดีรอเราอยู่นะคะแม้ครูเห็นเรื่องราวลบๆโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจแต่เราก็รู้สึกว่ามันจะมีสิ่งดีเกิดขึ้นกับเราขอบคุณที่เรา say yes เรื่องราวดีๆนะคะแล้วเรา say no เรื่องราวลบๆนะคะปล่อยวางได้เร็วเกี่ยวกับความทุกข์และเรื่องราวลบๆนะคะขอบคุณตัวเองที่วางทิฏฐิ ที่มันทำให้ตัวเราบอบช้ำทางหัวใจและความคิดได้เร็วมากยิ่งขึ้นพวกเราล่ะคะวันนี้รู้สึกว่าเราเอง ได้ทำอะไร ดีๆและรู้สึกว่าเราได้ สำนึกรู้คุณอะไรดีๆบ้างในวันนี้โชคดีที่ได้เป็นครอบครัวเดียวกันกับครูค่ะ น่ารักจังเลยนะคะวันนี้เป็นไงคะดรแทมมี่นะคะมาสอนพวกเราทุกคนเกี่ยวกับการสร้างรายได้บนโลกออนไลน์ชอบไหมคะเดี๋ยวครูจะมีนะคะครูแรมมี่นะคะครูวิภาพรนะคะแล้วก็ครูเอย่านะคะมาสอนพวกเรานะคะ แต่ละวันไม่เหมือนกันนะคะก็ติดตามกันใครอยากจะเปลี่ยนชีวิตอย่างไรเนาะ ดีใจที่ถ้าเกิดครูตายไปก็มีตัวตายตัวแทนนะคะมาช่วยครูช่วยจักรวาลเยอะเลยนะคะ เอามาช่วยจักรวาลได้เยอะมากค่ะครูพี่ตุ้มสุชาดาบอกเก่งมากนะคะหนูรู้สึกว่าหนูมีความสุขง่ายขึ้นค่ะเยี่ยมนี่เรากำลังให้จักรวาลทำงานให้อยู่นะคะรู้สึกว่าจักรวาลรักและสนับสนุนโอบกอดเราด้วยความรักและความสุขตลอดเวลาเลยค่ะเยี่ยมมากค่ะพี่สุภาพร หนูวันนี้หนูได้ออกกำลังกายกับลูกสาวที่น่ารักค่ะเลิฟนินดีมากมีอีกไหมขอบคุณที่ได้รับสิ่งดีๆตลอดทั้งวันมีอะไรบ้างล่ะสิ่งดีๆต้องเป็นนักผลิดอกออกผลนะคะแตกรากแก้วนะคะทางความดีที่เรามองเห็นด้วยตารับรู้ด้วยหัวใจนะคะถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากให้จักรวาลทำงานให้แต่คุณเป็นนักที่นึกเรื่องราวดีๆที่จักรวาลส่งหลักฐานให้คุณแต่ละวันไม่ออกเลยโอกาสที่จักรวาลจะทำงานให้ยากมากค่ะมีแต่คุณนั่นแหละที่ต้องสร้างเองเหนื่อยตายเลยเหนื่อยตายเลย อ่ะ มา ลูกโคตรโชคดีได้เจอครูสิตาค่ะครูดงรักเก่งมากนะยินดีด้วยนะลูกนะขึ้นผู้นำหลักแสนแล้วนะเห็นไหมเราอยู่ตรงไหนก็ตามเมื่อเราตัดสินใจและมองหาสิ่งดีๆค่ะสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นใครอยากให้จักรวาลทำงานให้เทคนิคแรกที่ครูอยากจะบอกเราเลยสำหรับใครที่นะคะ ไม่อยากทำงานหนักตลอดชีวิตนะคะทำงานแบบเหนื่อยเหงื่อแตกถึงจะได้เงินแต่มันมีวิธีที่ง่ายมากกว่านั้นค่ะการขยันของเราถ้าเราขยันไปพร้อมกับการนะที่เรามองมองหาเหตุการณ์ดีๆสถานการณ์ดีๆสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับเราแม้ในภาวะนั้นเราอาจจะเจอเรื่องราวลบๆหรือปัญหาลบๆเข้ามาแต่ถ้าใจเรามันบวกความคิดเรามันบวกค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะจักรวาลกำลังโอบกอดคุณค่ะครูเองในวันที่ครูเริ่มต้นนะคะติดลบสิบล้านเหลือเงินติดตัวยี่สิบบาทอยู่ในห้องเช่าอะค่ะวันที่ครูเริ่มจะเปลี่ยนแปลงตัวเองให้เป็นคนที่คิดให้น้อยสนุกให้มากมันให้เยอะๆ ไม่มีใครสนับสนุนครูเลยค่ะแต่สิ่งหนึ่งที่ครูรู้สึกในหัวใจและมันรู้สึกในความคิดครูด้วยนะคะคือครูยังมีลมหายใจอยู่นี่หว่าครูขอบคุณตัวเองสำนึกรู้คุณในตัวเองค่ะว่าเออขอบคุณตัวเองที่ยังมีชีวิตอยู่ต่อเพื่อไปไปสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่ให้มันเกิดขึ้นกับชีวิตเรา มันไม่เคยเกิดสิ่งที่ยิ่งใหญ่มาก่อนในชีวิตครูสิตานะคะก็อยู่ห้องเช่ามาตลอดชีวิตทั้งพ่อแม่พี่น้องทุกคนเลยค่ะ แต่ เพราะเราอยากเปลี่ยนชีวิตมากจริงๆค่ะเราไม่อยากตายเราอยากมีชีวิตที่ประสบความสำเร็จและถ้ากฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดนั้นมีจริงเราขอยืนอยู่บนหนทางนะคะที่ประกอบสัมมาอาชีพและประสบความสำเร็จ เมื่อก่อนครูเป็นคนหนึ่งที่อยากจะถูกหวยแจ็คพอตเหมือนกันค่ะเพื่อจะล้างหนี้ล้างสินแต่ มันไม่มีทางรวยจริงเลยค่ะใครที่มุ่งไปที่สายหวยอย่างเดียวโดยปราศจากการทำงานไม่จริงหรอกค่ะ และใครที่ทำให้คนศรัทธาด้วยหวยนะคะอย่างเดียวโดยปราศจากการลงมือทำ ก็จะไม่ใช่ความศรัทธาที่มาจากหัวใจค่ะเป็นศรัทธาเพราะเขาอยากได้ผลประโยชน์จากคุณนะคะดังนั้นครูเองเป็นคนหนึ่งที่จะสอนพวกเราตลอดเลยว่าหวยไม่ใช่งานนะเล่นพอ กระชุ่มกระชวยได้นะคะซื้อลอตเตอรี่ได้ค่ะเล่นแค่แบบหวยเป็นของขวัญน่ะเออถ้าถูกก็โอเคไม่ถูกก็ไปทำงานนะคะเพราะว่าทำงานรวยมากกว่าถูกหวยอีกหลายๆคนก็รอว่าจะถูกหวยอย่างเดียวแต่ก็ไม่เคยที่จะตีบวกสถานการณ์อะไรที่จักรวาลเขาส่งเหตุการณ์สถานการณ์หรือหลักฐานด้านดีมาให้กับเราเลย จักรวาลทดสอบเราทุกวันค่ะว่าวันนี้เขาส่งเรื่องราวดีๆมาเอาให้เรามีลมหายใจในการไปต่อให้เรามีมันสมองที่มาฟังเรื่องราวดีๆให้เราได้มีอารมณ์ความรู้สึกบางคนต่อมความรู้สึกตายไปจากเขาเรียบร้อยแล้วบางคนหูหนวกตาบอด ประสาทสัมผัสตัดขาดไปหมดนอนเป็นผักอยู่มีชีวิตแต่ไม่มีความรู้สึกแต่เราเองยังมีความรู้สึกแต่เรากลับไม่รู้สึกดีๆค่ะกลับเอาความรู้สึกนั้นเหมือนคนที่นอนเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตทางความคิดคือไร้ความรู้สึก ทำไมจึงเป็นเช่นนั้นทำไมเรายังต้องยังต้องทำงานหนักอยู่เพราะเราเอง ไม่เคยที่จะเป็นนะคะคนที่มองเห็นและซาบซึ้งใจในทุกเหตุการณ์สถานการณ์ที่เกิดขึ้นกับเรา เมื่อก่อนครูเองก็เป็นนักโทษสถานการณ์เห็นไหมนักโทษสถานการณ์ชีวิตจะดิ่งลงนักตอกย้ำเรื่องราวลบๆชีวิตจะดิ่งลงหายนะทางความคิดนะคะรวยชั่วคราว นะคะเจ๊งบงชั่วโคตรนะคะเพราะเราไม่รู้อารมณ์ความรู้สึก ครูเองบอกเราตามตรงค่ะว่าไม่ครูไม่เคยเห็นคนที่รวยจากหวยจริงๆแล้วรวยจริงๆรวยยาวนานรวยเสถียรรวยมั่นคง แต่คนนะคะที่รู้จักตนและสร้างความสุขจากตนได้และและ รู้จักตัวเองมีสติครูเชื่อว่าคนกลุ่มนี้เท่าที่ครูศึกษาหาความรู้นะคะก็ร่ำรวยในแบบที่เขาปรารถนาได้บางคนมีความสุขร้อยล้านแล้วก็พอแล้วบางคนสิบล้านก็มีความสุขแล้วครูไม่รู้ว่าความรวยของแต่ละคนเท่าไหร่ มันอยู่ที่ความพอใจของเราแต่วันนี้ถ้าเราไม่รู้จักที่จะสร้างความสุขก่อนและคาดหวัง จากสิ่งที่มันไม่สามารถที่จะเปลี่ยนชีวิตเราได้จริงๆเราก็ไม่มีทางรวยต่อให้เราใช้จักรวาลทำงานให้แต่มันผิดทางอะค่ะมันไม่ใช่วิถีที่จะจะสร้างเม็ดเงินให้กับเราจริงๆฉะนั้นครูบอกเราตรงนี้ว่าใครก็ตามที่บอกคุณว่าเออมาลองเล่นหวยอย่างนี้แล้วคุณไม่ต้องทำอะไรมากเลยแค่คุณมีความสุขแล้วคุณไปซื้อหวยเดี๋ยวคุณก็ถูกหวยแล้วครูบอกไม่จริงหรอกค่ะ มีโอกาสถูกค่ะแต่คุณไม่มีทางถูกทุกงวดค่ะ เพราะถ้าคุณประคองจิตคุณได้คุณจะไม่รอแค่หวยค่ะ แท้ที่คุณรอแค่หวยเพราะคุณประคองจิตคุณไม่ได้ต่างหากค่ะคุณเลยหวังว่าชีวิตคุณอาจจะเจอโชคฟลุกสักครั้งหนึ่งในชีวิตแต่วันนี้สิ่งที่ครูสิตากำลังสอนคุณค่ะมันจะเหมือนการที่คุณมีชีวิตที่เหมือนคุณถูกหวยทุกๆวันค่ะถ้าคุณมองหาเรื่องราวดีๆได้ ครูยกตัวอย่างค่ะบางคนถามว่าครูกับพี่เพร์ลเนี่ยทะเลาะกันหรือเปล่าคะมีชีวิตอยู่ด้วยกันมาเนี่ยเรามีทะเลาะกันไหมครูบอกตรงๆว่าเรามีทะเลาะกันค่ะแต่สิ่งหนึ่งที่เวลาเราทะเลาะกันนะคะสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นกับชีวิตของเราทั้งคู่คือจุดของ เขาเรียกว่าการปะทุอารมณ์ของเราที่ทั้งคู่ก็มีค่ะถึงแม้คุณจะบวกขาดหรือพี่เพร์ลบวกขาดมันก็มีอารมณ์ที่ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกว่าอืมมันรุนแรงขึ้นแต่สิ่งหนึ่งที่เราสองคนทำค่ะขอบคุณตัวเองมากที่นั่งสมาธิบ่อยค่ะแล้วมันทำให้เรายับยั้งชั่งใจกันได้เร็วขึ้น คือเมื่อเราถึงจุดที่เราอึ๊กมันเยอะมากเราทั้งคู่พากันเงียบค่ะ ความเงียบไม่ได้แปลว่าเราโง่นะคะแต่บางครั้งการเงียบมันหมายความว่าเราได้จูนและพูดคุยกับตัวเราเองว่าเฮ้ยเรากำลังทำอะไรอยู่ วันนี้ถ้าคุณอยากให้จักรวาลทำงานให้แต่สติคุณตามสติคุณไม่ทันหรือคุณตามอารมณ์คุณไม่ทันบางครั้งคุณอาจจะเสียสิ่งดีๆที่สุดในชีวิตไปเลยก็ได้ ครูกับพี่เพร์ลมีจุดหนึ่งที่เวลาเราทะเลาะกันแล้วมันถึงจุดที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันรุนแรงเกินไปเราทั้งคู่จะเงียบค่ะและจะไปสงบสติอารมณ์กันก่อนค่ะ ไม่ได้ทำอะไรรุนแรงไม่ได้ทำเหตุการณ์สถานการณ์ไม่ได้ขว้างข้าวขว้างของอะไรค่ะแต่ต่างคนต่างอยู่ในมุมของตัวเองสักพักหนึ่งค่ะจนเรารู้สึกว่าโอเค เรากำลังทำให้คือมันคิดได้เองค่ะเมื่อคนมีสติจะคิดได้เองว่าเอ๊ะเรากำลังทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเสียใจหรือเปล่าเอ๊ะเรากำลังทำให้อีกฝ่ายหนึ่งทุกข์ใจหรือเปล่ารวมถึงตัวเราเองก็ทุกข์ด้วย และเราก็จะบอกตัวเองในทันทีว่าเราไม่ฉลาดเลยที่เรากำลังไปลงทุน ยังไงก็ขาดทุนค่ะลงทุนด้านความทุกข์จริงไหมคะ ดังนั้นครูก็เลยเรียกสติตัวเองขึ้นมาค่ะแล้วก็อ่ะปรับตัวเองค่ะทั้งครูและพี่เพร์ลเป็นเหมือนกันทั้งคู่นะคะคือเมื่อเราอารมณ์เย็นแล้วเราก็ค่อยมาคุยกันเราจะไม่ไม่เค้นหาคำตอบ มันตอนที่เราอารมณ์เรามันไม่ใช่ถ้าเกิดใครก็ตามที่ เราชอบไปเค้นหาหรือหาคำตอบตอนที่ต่างคนต่างปะทุอารมณ์ไม่ดีอะค่ะโอกาสที่จะสูญเสียกันและกันสูงมากดังนั้นจักรวาลจะไม่ได้โอบกอดคุณจะช่วยคุณไม่ได้เลยเมื่อคุณไม่มีสติรู้เท่าทันความคิดและอารมณ์ตัวเรา และที่สำคัญค่ะคุณระเบิดอารมณ์เก่งถ้าคุณเป็นนักระเบิดอารมณ์เก่งโอกาสที่จักรวาลช่วยเหลือคุณช่วยไม่ทันค่ะตายก่อน ครูเองเป็นคนหนึ่งที่ต้องสูญเสียทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตเกิดจากเหตุการณ์ที่ครูเป็นนักระเบิดอารมณ์ แต่เมื่อครูได้ล่วงรู้ความลับแห่งจักรวาลค่ะครูไม่ได้ไประเบิดอารมณ์ด้านลบค่ะแต่ครูมาระเบิดอารมณ์ด้านสุขเต้นละลิกละลีเบิกบานเปลี่ยนอิริยาบถค่ะสร้างพลังแห่งความสุขให้เราเพราะครูอยากให้จักรวาลโอบกอดครูตลอดเวลาเหมือนที่ครูบอกเราค่ะในวันที่ครูอยู่ห้องเช่าไม่ได้มีใครสนับสนุนครูเลยแต่ครูรู้สึกครูมีตัวครูกับจักรวาลแค่นั้นเองค่ะที่สนับสนุนครูครูรู้สึกว่าทุกโซเชียล รักครูส่งเสริมครูค่ะ ถึงแม้ใครทั้งโลกจะว่าครูนินทาครูพยายามทำร้ายครูทุกรูปแบบแต่ครูก็ไม่รู้สึกแบบนั้นว่าครูรู้สึกว่าถึงเวลาตายครูตายเองครูไม่กลัวความตาย อะไรจะเกิดก็เกิดเราห้ามฟ้าห้ามดินห้ามความตายไม่ได้ค่ะแต่ครูบอกสิ่งหนึ่งว่าเฮ้ยวันนี้ครูเลือกที่จะทำมันได้นี่ นึกออกไหมคะ ครูลุกขึ้นมาทำ ก้าวก้าวข้ามผ่าน สิ่งที่คนอื่นเขากลัวกันบางคนไม่กล้าเปลี่ยนแปลงไม่กล้าทำคนอื่นว่าก็ไม่ไม่ไม่พัฒนาตัวเองไปต่อแล้วแต่ครูทำมันตลอดค่ะ ยอดวิวเท่าไหร่ยอดใจเท่าไหร่ไม่สนใจค่ะแต่เราจะให้สักอย่างอะ จิตจะให้มันยิ่งใหญ่เสมอ อืม ไม่ว่าสัญญาณจะเป็นอย่างไร ไม่ว่าจะมีคนดูเท่าไหร่แต่หัวใจของเรามันไม่เคยสั่นคลอนที่จะออกไปจากลู่แห่งจักรวาลเลย ครูสิตานะคะยืนหนึ่งในคลื่นหนึ่งตลอดเวลา ครูสิตานะคะพัฒนาตัวเองตลอดเวลาค่ะถามว่าครูขา ยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ย ยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ยค่ะครูขาครูสามารถคิดบวกได้ตลอดเวลาเลยหรือเปล่าคะ ถ้ายี่สิบสี่ชั่วโมงครูสามารถคิดบวกได้ยี่สิบสามชั่วโมงค่ะ อาจจะมีบ้างสัก อาจจะมีบ้างสักหนึ่งชั่วโมงที่หลุดหลุดไป สัญญาณหลุดไม่เป็นไรนะคะสบายสบายขอให้ใจเราผ่อนคลายนะคะขอให้เรามีความสุขนะคะและได้ยินเสียงที่ครูพูดก็ถือว่าโอเคละ นะคะ อืม นั่นคือสิ่งที่เล็กๆที่ครูอยากจะเรียกสติเราในวันที่จะเข้าอาสาฬหบูชานะคะเพื่อก้าวข้ามผ่านสิ่งดีๆไปด้วยกันวันนี้หนึ่งชั่วโมงที่เราคิดลบไปเราต้องสร้างความสุขให้มันทับถมมากยิ่งยิ่งขึ้นค่ะเพื่อตัวเราเองเพื่อทำให้จักรวาลยังคงโอบกอดเราอยู่แม้ในวันที่เราไม่มีใครแต่เรายังมีตัวเรากับจักรวาลค่ะสัญญาณจะเป็นอย่างไรไม่เป็นไรนะคะ หลุดใช่ไหมคะอืม เขาเข้าแล้วออกเขาเข้าแล้วออกตลอด อืม ไม่เป็นไรค่ะ สัญญาณดีมากค่ะ เพราะจักรวาลนะคะก็พิสูจน์เนาะว่าใครที่จะได้อยู่ฟังกันเนาะมันเป็นช่วงที่ ดีที่สุดที่หลายๆคนอาจจะเปลี่ยนชีวิตถ้าจิตจะให้เราจะยิ่งใหญ่เสมอค่ะไม่ว่าสัญญาณจะเป็นอย่างไรเขาก็จะคัดกรองคนที่ ตั้งใจที่จะอยู่จริงๆตั้งใจที่จะฟังจริงๆให้เปลี่ยนแปลงชีวิตไปด้วยกัน โอเคครูมาเนื้อหาสั้นๆแค่นี้นะคะพวกเราจะได้เดี๋ยววันหลังครูมาต่อภาคให้จักรวาลทำงานให้ช่วยกันละกันนะคะอ่ะโอเค กำลังดีแล้วนะคะเดี๋ยวครูขอรวมพลังพวกเราทุกคนนะคะดึกแล้วนะคะก็มานั่งสมาธิด้วยกันเนาะนะคะเพื่อรู้สึกซาบซึ้งในจักรวาลแห่งนี้ที่เขาส่งเสริมเราสนับสนุนเราให้เรามีลมหายใจในการไปต่อขอบคุณที่ทำให้ที่เขาทำให้เราได้เจอกันนะคะขอบคุณพลังแห่งปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นทุกนาที ขอบคุณเรื่องราวข่าวดีที่ทำให้เราได้เจอกันนะคะใครง่วงแล้วไปเลยเตรียมเข้านอนนะคะนั่งสมาธิร่วมกันค่ะ นี่แหละวัตถุประสงค์ที่ครูสิตามา
ขอบคุณมาก ขอบคุณจากใจ สิ่งที่ยิ่งใหญ่ สิ่งดีที่มีให้กัน เรื่องราวสิ่งดีๆ คือแรงใจไปต่อเติมฝัน คำเดียวเท่านั้น คือคำว่าขอบคุณ ตาอาจมองไม่เห็น แต่รับรู้ด้วยหัวใจ สัมผัสก็จะรู้ว่ามันจริง ขอบคุณ ขอบคุณทุกสรรพสิ่ง ที่ทำให้ฝันเป็นจริงในวันนี้ ไม่ว่าวันนี้คุณจะรู้สึกเช่นไร จากวันนี้เราจะยินดีเปลี่ยนชีวิตใหม่ ด้วยความรักและคำขอบคุณจากหัวใจ ขอบคุณทุกสรรพสิ่งทั้งหลาย แทน ด้วยคำว่าขอบคุณ ปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่ เกิดจากหัวใจ ที่กล้าแกร่ง ตั้งมั่น ด้วยแรงรักและศรัทธา ปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่ ความมุ่งมั่นที่มันแรงกล้า ความศรัทธาจะนำมา ชีวิตใหม่ ที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม ฉันรักพื้นดิน ฉันรักแผ่นฟ้า ฉันรักสายธาราเพราะฉันศรัทธา ฉันรักจักรวาล ขอบคุณมาก ขอบคุณจากใจ สิ่งที่ยิ่งใหญ่ สิ่งดีที่มีให้กัน เรื่องราวสิ่งดีๆ คือแรงใจไปต่อเติมฝัน คำเดียวเท่านั้น คือคำว่าขอบคุณ ปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่ เกิดจากหัวใจ ที่กล้าแกร่ง ตั้งมั่น ด้วยแรงรักและศรัทธา ปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่ ความมุ่งมั่นที่มันแรงกล้า ความศรัทธา จะนำมา ชีวิตใหม่ ที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม ปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่ เกิดจากหัวใจ ที่กล้าแกร่ง ตั้งมั่น ด้วยแรงรักและศรัทธา ปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่ ความมุ่งมั่นที่มันแรงกล้า ความศรัทธา จะนำมา ชีวิตใหม่ ที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม ฉันรักพื้นดิน ฉันรักแผ่นฟ้า ฉันรัก สายธาราเพราะฉันศรัทธา ฉันรักจักรวาล
อ่ะกอดตัวเองนะขอบคุณตัวเองที่เขานะ มีชีวิตนะคะร่วมกันกับเรานะแล้วก็ทำเพื่อเรามาตลอดเลยซาบซึ้งในตัวเองเยอะๆขอบคุณการมาของพวกเราทุกคนที่ทำให้ครูนะคะ ได้มีพลังในการไปต่อในทุกๆวันขอบคุณพวกเราที่มาเล่าผลลัพธ์ให้กับครูฟังนะว่าเราเปลี่ยนแปลงชีวิตกันไปขนาดไหนขอบคุณโลกโซเชียลทุกอย่างเลยนะคะที่ส่งเสริมสนับสนุนครูสิตาแล้วก็ผู้คนให้เปลี่ยนแปลงชีวิตขอบคุณพวกเรานะคะที่มาเป็นจุดยืนในการเปลี่ยนแปลงชีวิตแล้วก็ไปช่วยคนของเราในทุกศาสนาของเราเราทุกคนคือเพื่อนมนุษย์ คือครอบครัว คือคนที่ไม่รู้จักกันแต่ก็สามารถรักกันได้นะคะ อย่าลืมติดตามครูในทุกช่องทางนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook นะคะ เพจนะคะ TikTok หรือว่า YouTube ด้วยนะคะ ฝากเผยแพร่เรื่องราวดีๆ ไปช่วยเหลือผู้คนด้วย จนกว่าเราจะจากกันไปจ้าจากโลกใบนี้ก็อยากให้เราเป็นมิตรภาพซึ่งกันและกันมองหาจุดดีร่วมกัน อย่าลืมกอดตัวเองกอดคนข้างๆและบอกรักกันนะ ปล่อยวางทิฐิและเริ่มต้นใหม่เพื่อให้จักรวาลทำงานให้เราวันนี้ไปแล้วรักทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ นอนได้ สบายใจแล้ว <laughs> เลิฟยูค่ะ อุ๊ยมีเหรียญด้วยเหรอ ยี่